โรงเรียนบ่อแก้ววิทยายินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่หนึ่ง ของนางกรชวัล เข็มศร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อแก้ววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัวผู้ขอรับการประเมิน นางกรชวัล เข็มศร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบัน อายุ สามสิบแปด ปี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง ถึงคศสอง โรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อแก้ววิทยา อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร รวมอายุราชการ สิบ ปี ประวัติโรงเรียนบ่อแก้ววิทยา โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่ที่ สิบ ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสาม คน ผลการปฏิบัติงานในการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยามีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ดังนี้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้โมเดล รัก บว ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นรายบุคคล โดยใช้โปรแกรม Secondary และ Bookmark มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยจะทำโครงการพัฒนาบุคลากรไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ด้วยความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เช่น ค่ายวิทยาศาสตร์สัญจร ค่ายภาษาต่างประเทศ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นต้น มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีหลักสูตรส่งเสริมการประกอบอาชีพ เช่น การทำลูกประคบ การทำไม้กวาด การเพาะเห็ด การสานกระติบ เป็นต้น มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย จัดให้มีระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน สอง การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ดังนี้ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา ส่งเสริม สนับสนุน ในการสร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู มีการส่งเสริมสนับสนุนความรู้สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู จัดทำสื่อและนวัตกรรม วางแผนการนิเทศและติดตาม ตลอดจนมีการสรุปติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง การดำเนินกิจกรรม การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา ได้ดำเนินกิจกรรมการบริหารงานงบประมาณ โดยจะทำแผนการบริหารงบประมาณ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ บริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา สอง การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาได้จัดทำแนวทางในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา เช่น การจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา การขอรับการสนับสนุนจากชุมชน ห้างร้าน และศิษย์เก่า โรงเรียนดำเนินการตามแนวทางการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เพิ่มขึ้น เช่น นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ทุนสนับสนุนการศึกษาจากวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ทุนสนับสนุนการศึกษาจากบริษัทเฉาก๊วยชางราว ได้รับการบริจาคหลอดไฟจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่ โครงการส่งเสริมการศึกษาจ้างครูสอน โครงการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน เป็นต้น ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมชมรม To Be Number One จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ่อแก้ว สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลพานทอง สาธารณสุขอำเภอไทรงาม และสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาได้จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผน มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการดำเนินการตามแผน สอง การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดังนี้ ดำเนินการแผนงานโครงการและกิจกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามประเมินผล พัฒนาและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ เช่น การอบรมสัมมนา การประชุมเชิงปฏิบัติการ และการศึกษาดูงาน เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป และดำเนินการตามแผนการบริหารงาน มีการบริหารงานธุรการของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการใช้งานอาคารสถานที่ และดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สอง การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา มีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรม ที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำแผนโครงการและดำเนินการตามแผน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา เช่น การสนับสนุนด้านทรัพยากร งบประมาณ และทุนการศึกษา โรงเรียนจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ในระดับมากที่สุด หนึ่งจุดสองจุดสอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาในระดับมากที่สุด โรงเรียนดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีดังนี้ หนึ่ง ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยบูรณาการกับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนทางด้านความรู้ จิตใจ ทักษะการปฏิบัติ และพัฒนาด้านสุขภาพ โดยให้ผู้เรียนเลือกตามความถนัดและสนใจ เช่น กิจกรรมโรงเรียนธนาคาร การเลี้ยงปลาดุก การเพาะเห็ด การทำปุ๋ยหมัก การปลูกมะนาววงบ่อ วงดนตรีโปงลาง การปลูกพืชผักสวนครัว การทำไม้กวาด การทอเสื่อ การทำลูกประคบสมุนไพร เป็นต้น สอง การอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง และนำนักเรียนมาพัฒนา โดยจัดทำโครงการรักภาษาไทย โครงการรักการอ่านนำนักเรียนมาฝึกการอ่าน และการเขียนเพื่อพัฒนานักเรียน และนำนักเรียนมาสอนเสริม โดยขอความร่วมมือครูที่ปรึกษาช่วยกำกับ ติดตามและดูแลนักเรียน สาม สเต็มศึกษา โรงเรียนมีการขับเคลื่อนสเต็มศึกษาโดยจัดการเรียนรู้ผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี พร้อมด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และบูรณาการ ในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวมถึงวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้มีการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยการ พี แอล ซี ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และวางแผนยกระดับทักษะภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อ นวัตกรรม มาใช้ในการเรียนการสอน และจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เช่น โครงการค่ายภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โครงการแข่งขันทักษะภาษาต่างประเทศ และโครงการส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ห้า การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยจัดการเรียนรู้บูรณาการกับกิจกรรมชุมนุม และหลักสูตรท้องถิ่น แบ่งกิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย การเลี้ยงปลาดุก การเพาะเห็ด การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเลี้ยงไส้เดือน การเลี้ยงไก่ การปลูกมะนาววงบ่อ การปลูกพืชผักสวนครัว การทำนาข้าว ฐานการเรียนรู้โรงเรียนธนาคาร ฐานการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทางโรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาใช้ในสถานศึกษาดังนี้ ด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง โดยจัดกิจกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนทุกปีการศึกษา การอบรมออนไลน์โครงการรัฐสภาสัญจร เพื่อเด็กและเยาวชน การอบรมออนไลน์โครงการต้นกล้ารัฐสภาออนไลน์ การอบรมออนไลน์โครงการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยจัดกิจกรรมการประกวดสวดมนต์สรพัญญะออนไลน์ จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันอังคาร และกิจกรรมการประกวดมัคทายกน้อย เป็นต้น ด้านการมีงานทำมีอาชีพ ทางโรงเรียนได้จัดให้มีธนาคารโรงเรียน เพื่อฝึกนิสัยรักการออม จัดหลักสูตรอาชีพในท้องถิ่น เป็นรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มทักษะให้กับผู้เรียน จัดหลักสูตรทวิศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อและมีอาชีพ ด้านการเป็นพลเมืองดี ทางโรงเรียนได้จัดตั้งชมรม To Be Number One บ่อแก้ว Happy To Be โปงลาง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดี พัฒนาภายในโรงเรียนและชุมชน เช่น ชมรม To Be Number One ช่วยอำนวยความสะดวกการฉีดวัคซีน กิจกรรมจัดสถานที่ภายในวัด กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาทำความดี และนำนักเรียนจิตอาสาช่วยงานในชุมชน อาทิเช่น ตัวแทนเข้าแข่งขันกีฬา และช่วยงานการแสดงต่างๆ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วม การทำแผนจากหลายภาคส่วน มีแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน นำผลการปฏิบัติงานมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนา มีผลงานที่เป็นแบบอย่าง ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และมีการเผยแพร่ผลงานตามช่องทางต่างๆ เช่น กลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และนำผลงานไปจัดนิทรรศการตามงานต่างๆ เป็นต้น การบริหารงานโดยรองผู้อำนวยการกรชวัลเข็มศร เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน ในรอบปีที่ผ่านมาได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ และได้รับรางวัล ดังนี้ ผลงานโรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น ระบบการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม ไอ คิว เอ Award ระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสามดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับสอง โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับถ้วยรางวัล สถานศึกษาดำเนินการชมรม To Be Number One ดีเด่น ระดับประเทศ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัล หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ต้านทุจริต ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ผลงานผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล ดังนี้ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีมาก นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาตามโครงการ ไอ เอฟ ที อี Innovation for Thai Education จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมการนิเทศการศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จากโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง กิจกรรมการดำเนินงานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ผลงานครู นายเจเด็ดมหากาลเกต ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดอารยกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร คณะครูได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สาม คน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงจำนวน สอง คน คณะครูได้รับรางวัลเหรียญทอง การถอดรหัสหลักคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชรจำนวน สิบเอ็ด คน คณะครูได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจำนวน สอง คน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การจัดการเรียนการสอน Active Learning บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชรจำนวน สอง คน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการคิดเชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชรจำนวน สอง คน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง แผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชรจำนวน หนึ่ง คน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองแดง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชรจำนวน สอง คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ครูต้นแบบ ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน หนึ่ง คน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง อันดับ สาม นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน สอง คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง ครูชน คนคุณธรรม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน หนึ่ง คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน หนึ่ง คน ผลงานนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัด และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันแอโรบิก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัด และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัด และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัดจำนวน สิบหก รายการ เหรียญเงินจำนวน เจ็ด รายการ และเหรียญทองแดงจำนวน หก รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การถอดรหัสหลักคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน สิบห้า คน เหรียญเงินจำนวน สาม คน เหรียญทองแดงจำนวน สี่สิบสาม คน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการคิดเชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step จำนวน สอง คน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดกำแพงเพชร และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคจำนวน สาม รายการโรงเรียนบ่อแก้ววิทยาขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณ